สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนพบกันเช่นเคยนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ครับพบกันวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องวิเคราะห์ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ซึ่งในหน่วยนี้จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องการปกครองของไทยกับประเทศอื่นๆ เรื่องที่สองก็จะเป็นพัฒนาการ ประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนชมเหมือนเช่นเคยนะครับให้นักเรียนเข้าไปตั้งใจชมให้จบนะครับ นะพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีนักเรียนทุกคนนะจ้าสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนนะสังคมอีกแล้วมาพบกันอีกแล้วนะระดับชั้นม สาม อ่ะคุณครูบอกก่อนเลยว่านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงานของคุณครูนะให้นักเรียน ส่งงานด้วยนะในแบบฝึกหัดหน่วยที่หนึ่งนะถ้าไม่ส่งงานคุณครูจะตัดคะแนนตรงนั้นไปเลยแล้วคะแนนเธอจะได้มากได้น้อยทีนี้ก็ต้องไปขึ้นเสี่ยงดวงกับแบบทดสอบ ถ้าแบบทดสอบเธอได้น้อย นะคะแนนก็ตามนั้นแต่ถ้าเธอมีคะแนนเก็บในส่วนตรงนี้แล้วแบบทดสอบเธอได้น้อยคะแนนเก็บตรงนี้ครูช่วยแน่นอนนะรับรอง นะเพราะว่าเป็นเป็นวิชาที่มันก็ไม่ถือกับหลักมากสักทีเดียวแต่ก็อย่ามาทิ้งเลยก็ไม่ได้นะดังนั้นเรียนต้องให้ความสำคัญกับวิชาของคุณครูด้วยอ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยเขาบอกว่าเป็นหน่วยที่สองเนี่ยชื่อหน่วยว่าวิเคราะห์ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนะเป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม อ่ะเรามาดูกันว่า วิเคราะห์ระบอบเอ่อระบอบการประชาธิปไตยเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยนะมีอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกเรามาดูก่อนว่าประชาประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะซึ่งรูปแบบลักษณะอาจจะมีทั้งความคล้ายและแตกต่างกับประเทศอื่นที่การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะเหมือนกัน นะอาจจะคล้ายในที่นี้อ่ะครูพูดเลยว่าคล้ายในที่นี้คือคล้ายกับประเทศอังกฤษ นะอ่ะคล้ายและแตกต่างแตกต่างกันกับประเทศสหรัฐอเมริกากับฝรั่งเศสที่เป็นระบบการปกครองคนละแบบกันนะเดี๋ยวเรามันจะเดี๋ยวเราจะลงเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งทีนี้ครูพูดในส่วนตรงนี้ก่อนว่า นะทั้งการพัฒนาเป็นประการพัฒนาความเป็นประชาธิปไตยในไทยนั้นน่ะประชาชนควรยอมรับและเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างเพื่อให้เกิดสันติสุขขึ้นในสังคมไทยนะสังคมประชาธิปไตยของเรา อ่าในรูปนี้ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะมีพานรัฐธรรมนูญ วางเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางนะตรงด้านนี้นะ อ่ะ ดูต่อ อันนี้เป็นแนวคิดนะครูสรุปมาให้เป็นแนวคิดจริงๆเนื้อหารายละเอียดจะอยู่ข้างล่างอยู่สไลด์ต่อๆไปก็มีแต่อันนี้ครูสรุปมาให้นะแนวคิดว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะมีมาครั้งแรกเนี่ยอย่างไรนะแล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันในการที่เอามาใช้ในประเทศไทยของเรา อ่ะมาดูอันแรกนะเขาบอกว่าในนครรัฐเอเธนเกิดขึ้นครั้งแรกนะที่นครรัฐเอเธนของกรีก นะกรีกโบราณสมัยพุทธศตวรรษที่หนึ่งถึงสองนะมีการเริ่มเอาแนวคิดนี้มาใช้ ต่อมา พุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะเริ่มขยายจากกรีกเข้าสู่ดินแดนตะวันตกนะอันประกอบไปด้วยอังกฤษฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา นะจากเหตุการณ์อะไรจากเหตุการณ์ที่หนึ่งของอังกฤษนะขุนนางอังกฤษต้องการตรวจสอบอำนาจของคิงหรือพระมหากษัตริย์ สอง มีการเรียกร้องเอกราชของสหรัฐอเมริกา สาม มีการปฏิวัติฝรั่งเศส นะ ต่อมา เริ่มเข้าสู่ใน อาณาจักรสยามและในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นยุคล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก นะ จะเป็นอย่างนี้เสมอเมื่อมีการเข้ามามีบทบาทในประเทศนั้นๆนะจะเอาพวกวัฒนธรรม การเมืองการปกครองวัฒนธรรมต่างๆเข้ามา ให้มีอิทธิพลกับในประเทศนั้นด้วย นะฉันใดก็ฉันนั้นในสมัยรสี่ นะก็ได้นำอิทธิพลนะต่างชาติได้นำอิทธิพลการปกครอง แบบประชาธิปไตยเข้ามาสู่ในสยามนะซึ่งในการปกครองในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย นะก็คือยังไม่ได้เข้ามาแม่ยังไม่ได้เข้ามามากแต่มีแนวคิดว่า ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ยนะ จะไม่ใช่พระมหากษัตริย์และจะเป็นประชาชนทุกคนในการปกครองแบบประชาธิปไตยตอนนั้นรัชกาลที่สี่เริ่มมีเริ่มมีเริ่มมีบทบาทนะต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า นะทรงได้ปูพื้นฐาน นะในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยด้วยการตั้งคณะที่ปรึกษาสองคณะนะขึ้นมา อ่ะคณะที่ปรึกษาสองคณะมีอะไรบ้างนะครูขอข้ามมาดูเลยแล้วกันนะ อ่ะอันนี้คือที่ที่อธิบายไปแล้วผ่านไปแล้ว นะรัชกาลที่ห้าทรงตั้งสถาบันอ่าทรงตั้งคณะที่ปรึกษาในพระองค์และคณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินแบ่งเป็นสองคณะ นะที่ปรึกษาในพระองค์เนี่ยจะมีหน้าที่อะไรก็คือมีหน้าที่การยอมให้ อ่าหน้าที่เนี่ยขัดขวางพระมหากษัตริย์ได้ในเรื่องที่มีพระราชดำริออกไปแล้วเป็นการที่ไม่ยุติธรรมนะ อันจะทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนนะก็คือแต่งตั้งขึ้นมาจากคณะจากประชาชนนั่นแหละจากประชาชนเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อหัวอกประชาชนเป็นอย่างไรนะเป็นที่ปรึกษา ถัดมาต่อมาก็คืออีกคณะหนึ่งก็คือคณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน จะมีหน้าที่ปรึกษาราชการต่างๆเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง นะและสุดท้ายก็พัฒนา นะมาเป็นกระทรวงต่างๆซึ่งกระทรวงต่างๆเริ่มมีใช้ในสมัยรัชกาลที่สิบรัชกาลที่ห้าแล้ว นะกระทรวงต่างๆเริ่มขึ้นมาบ้างในสมัยรัชกาลที่ห้า มาจากคณะนี่แหละที่ปรึกษาราชการ ต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง นะ อ่ะจากการที่ ที่ปรึกษาราชการแผ่นดินนี่แหละ เป็นการ มีหัวหน้ากระทรวงต่างๆนะ อ่ะทีนี้ต่อเขาบอกว่านอกจากปูพื้นฐานให้มีให้มีประชาธิปไตยแล้วเนี่ยยังทรงเลิกระบบการเลิกทาสนะยกเลิกเลิกทาส เอ่อ การขยายโอกาสทางการศึกษาโดยที่ทรงตั้งโรงเรียนขึ้นมาตามเมืองหลวงนะในเมืองหลวงและหัวเมืองต่างๆมีโรงเรียนขึ้นมาให้ บุตรนะลูกของข้าราชการเริ่มต้นจากลูกของข้าราชการไปเรียนที่โรงเรียนนั้นๆนะ แล้วก็ได้มีการปฏิรูป การพัฒนาโครงสร้างของรัฐบาลโดยแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค ทรงตั้ง สุขาภิบาลนะแห่งแรกก็คือที่ท่าฉลอม นะที่สมุทรสาคร นะเป็นท่าฉลอมนี่คือตั้งขึ้นมาแห่งแรกแล้วก็กำหนด การปกครองแบบท้องถิ่นก็มี ในในส่วนกลางก็จะมีกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ครูบอกไปและส่วนท้องถิ่นก็จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนัน ให้สิทธิสตรีในการเลือกตั้งนะมีการเลือกตั้งและในสมัยรัชกาลที่ห้า นะถึงแม้ว่าประชาประชาธิปไตยจะยังไม่เต็มรูปแต่ก็มีการเลือกตั้ง เพื่อที่จะปูพื้นฐานก่อนนะต่อมาในสมัยรัชกาลที่อันนี้เจ็ดนะครูเขาข้ามไปแต่ครูขอเพิ่มมาสมัยรัชกาลที่หกนะทรงตั้งเมืองเล็กๆขึ้นมาในการบริหารบ้านเมืองชื่อว่าเมืองดุสิตธานีนะเมืองดุสิตธานีเนี้ยก็คือจะมีการให้มีนักข่าวมีผู้สื่อข่าวสามารถที่จะตีแผ่โจมตีไม่ใช่โจมตีสามารถตีแผ่การทำงานนะของพิจารณาการทำงานของเอ่อ ผู้นำได้นะ อ่ะทีนี้ต่อมาในสมัยรัชกาลที่เจ็ด เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าคณะราษฎรนะอ่าคณะราษฎรเนี่ย ก็ได้เอ่อ อยากที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยทำให้รัชกาลที่เจ็ดทรง สละราชสมบัตินะแล้วก็ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับที่หนึ่งให้นะเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นครั้งแรกอย่างเต็มรูปเลยซึ่งเราได้เปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบ นะซึ่ง การปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ย จะมีอำนาจอธิปไตยสามเสานะครูย้ำเสมอครูพูดเสมอในการสอนประชาธิปไตยเสาที่หนึ่งก็คืออำนาจ นิติบัญญัติ นิติบัญญัติคือการออกกฎหมายตรากฎหมาย ผู้ใช้อำนาจคือรัฐสภา สอง อำนาจบริหาร ผู้ที่มีอำนาจบริหารก็คือรัฐรัฐบาลนะฝ่ายรัฐบาล ต่อมาคือก็คือบริหารบ้านเมือง สุดท้ายก็คือศาลหรืออำนาจตุลาการ จะมีหน้าที่ในการพิพากษาพิจารณาคดีต่างๆ ให้ความยุติธรรมเป็นธรรม นะโดยใช้อำนาจทั้งหมดเนี่ยทั้งสามเนี่ยถ่วงดุลอำนาจกัน นะก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป อ่า ทีนี้นี่คือรูปภาพของคณะราษฎรที่เป็นกลุ่มบุคคล ที่ดำเนินการปฏิวัติสยามนะเปลี่ยนนะยอมที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยนะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ อ่ะทีนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นแนวคิดและที่มาไปแล้วทำไมถึงเข้ามาถึงประชาธิปไตยเข้ามาปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง วิถีประชาธิปไตยในสังคมไทยและสังคมโลกนะเขาบอกว่า อ่าประประเทศที่ปกครองประชาธิปไตยเนี่ยทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่ดำเนินดำเนินการดำเนินชีวิตเนี่ยคล้ายคลึงกันดังนี้อ่ะหนึ่ง ยอมรับเสียงข้างมากเป็นส่วนใหญ่นะเสียงข้างส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับเสียงส่วนใหญ่และเคารพเสียงส่วนน้อยนะคือไม่ได้หมายความว่าฉันยอมรับเสียงส่วนข้างมากแต่ฉันจะไม่ฟังเลยเสียงส่วนน้อยไม่ฟังไม่ใช่ ก็ต้องเคารพด้วยนะในการเลือกตั้งนะอย่างในรูปนี้คือการเลือกตั้ง นะประชาธิปไตยไปเลือกตั้งนะระบอบประชาธิปไตยอ่ะต่อมา สอง การมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในด้านต่างๆอย่างในรูปคือการแสดงออกนะ เอ่อด้วยเชิง เห็นนะเชิงสัญลักษณ์คือเป็นรูปภาพเป็นการชูป้ายนะต้องอย่างสันติวิธีปราศจากอาวุธนะมีความสงบเรียบร้อยและเสรีภาพในการนับถือศาสนาอันนี้คือ เปิดกว้างสำหรับประชาธิปไตยนะอ่ะสาม การยึดมั่นในสิทธิมนุษยชนนะสังคมประชาธิปไตยเชื่อมั่นและเคารพในสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน นะจะไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพซึ่งกันและกัน นะอ่ะ สี่ การเข้าไปมีส่วนร่วมนะเข้ามีส่วนร่วมในการปกครองประเทศโดยการที่ ไปใช้สิทธิ์นะเลือกตัวแทนเข้าไปอยู่ใน รัฐสภาเข้าอยู่ในสภาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการบริหารบ้านเมืองนะรวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามสิ่งที่ตนต้องการเพราะรัฐบาลถือว่าเป็นผู้ที่เป็นผู้นำนะโดยเรียกโดยต้องหันมาดูเอ่อ ต้องหันมาดู ประชาชนทุกคนด้วยนะว่าต้องการอะไรนะการติดตามการตรวจสอบว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยดีไม่ดีอย่างไร นะเอาห้า การยึดในหลักเหตุผล นะจะต้องไม่มีความเกิดปัญหาขัดแย้งขึ้นในสังคมจะต้องไม่เกิดการปัญหาต่างๆนะรวมถึงมีการหาข้อยุตินะถ้าเกิดปัญหาแล้วหาข้อยุติในลักษณะของร่วมกันคิดหาเหตุผลมีเหตุผลในการตัดสินจะไม่ใช้ ความรุนแรงต่างๆนะและต้องใช้ความต้องใช้ความคิดอย่างรอบคอบด้วยนะ อ่ะ หก หก การระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีนะระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธี เมื่อมีความขัดแย้งขึ้นในสังคมประเทศที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยจะต้องใช้หลักการของสันติวิธีเข้ามาแก้ปัญหาจะไม่ใช้ความรุนแรง นะอ่าดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้ว สังคมจะอยู่อย่างสงบสุขจะไม่มีความขัดแย้งมากมายนัก นะและจะอยู่และถ้าสมมติว่ามีการ ชุมนุมกันจริงก็จะต้องเป็นแบบ สันติวิธีนะการที่จะสลายการชุมนุมการที่จะ ระงับข้อพิพาทต่างๆก็ต้องเป็นแบบสันติไม่ใช้อาวุธ นะรวมถึงผู้ที่ชุมนุมเองก็ต้องปราศจากอาวุธด้วยเช่นเดียวกัน นะอ่ะอันนี้สำหรับในส่วนของคลิปที่หนึ่งคุณครูก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูก็จะสอนต่อต่อไปนะเรื่อยๆในเรื่องต่อไปเราจะพบกันในเรื่องของการเปรียบเทียบระบบการปกครองประชาธิปไตยกับประเทศอื่นๆนะอ่ะในส่วนตรงนี้ก็ครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ใครที่สงสัยอะไรสามารถ เอ่อทักแชท inbox นะในช่องทางการติดต่อของคุณครูได้ที่ท้ายคลิป นะคุณครูรอตอบเสมอ นะแล้วพอจบแล้วคุณครูก็จะให้ทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมอ่ะย้ำอีกครั้งใครที่ยังไม่ส่งแบบฝึกหัดของคุณครูกรุณาส่งแบบฝึกหัดของคุณครูด้วยนะจ๊ะในแบบฟอร์ม อ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบาย
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน วิเคราะห์ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับเขาบอกว่า ประเทศไทย เปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะถ้าคิดถึงปัจจุบันนี้ก็คือประมาณแปดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับโดยคณะราษฎรนะครับมีการปฏิวัติหลักประชาธิปไตย คือยอมรับเสียงส่วนใหญ่แล้วก็เคารพเสียงส่วนน้อย การมีสิทธิเสรีภาพ นะในการแสดงออกยึดมั่นใน หลักสิทธิมนุษยชนนะครับยึดหลักการมีเหตุผล และเพื่อระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีนะครับนี่คือทั้งหมดเนื้อหารายละเอียดต่างๆที่นักเรียนได้ดูคลิปไปนะครับแล้วก็ครูสรุปช่วงท้ายนิดนึงนะครับก็ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในในคราวหน้าในคลิปคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องลาก่อนสวัสดีครับ